สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูต้มยำปลาบึกนะคะ วันนี้เรามีปลาบึกไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีต้นหอมซอย ใบกะเพรา ใบมะกรูด หอมกระเทียมทุบ รากผักชี ข่าตะไคร้ มะขามเปียก เกลือ ผงนัว พริกแดงบุบพอแตก ขมิ้น มะเขือเทศ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นปลาบึกนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ จากนั้นก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียมทุบรากผักชีลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวสักหน่อยนะคะ ต่อไปก็ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ตามด้วยขมิ้นนะคะ ใครไม่ชอบทานขมิ้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้เครื่องออกสักหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาบึกลงไปค่ะ ต่อไปก็ใส่พริกแดงลงไปได้เลยค่ะ ความเผ็ดใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้เราทำเผื่อเด็กๆเผื่อคนแก่ทานนะคะ เลยไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อปลาของเราก็สุกสักหน่อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ต่อไปก็เปิดไฟเบาๆนะคะ วันนี้ปลาบึกของเราก็มีไข่ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้มปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ นี่นะคะ มีไข่ด้วยนะคะ ค่ะพอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับเมนูต้มยำปลาบึกของเราวันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ